สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับเกมอัศวิน 7 บาปนะครับ crossover กับน้องสลัมนะฮะเรื่องนี้ จอมมารเรื่องการ์ตูนอนิเมะเรื่องนี้ผมยังไม่เคยดูนะ ก็เลยจะยังไม่รู้จักตัวละครพวกนี้สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าดีไซน์ก็สวยแล้วก็เท่มากเลยนะครับ ไงเมลิโอดัส เมลิโอดัส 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 อ๋อ โทษที โทษที ลืมไปนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะ ไม่ได้เจอกันเสียนานเลย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะ วันนี้มีแขกมาด้วยอะนะ จะว่าไปแล้ว ใช่ ลืมไป พวกเราเพิ่งจะรู้จักกันเอง น้องเป็นน้องสลัมนะ อยู่ข้างหลังโกเทอร์ จะว่าไปแล้วก็ใช่อยู่หรอก แต่ไม่นึกว่าจะมีแบบนี้ด้วยนะ โกเทอร์ อะไรเหรอ นายกอง น้องสลัมอยู่ตรงนี้ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย อ๋อ โทษที นายกองก็คือแบบ ก็ตื่นเต้นอยู่นะที่ไม่ได้เจอทุกคน หวัดดีทุกๆคนเลย นี่ นายกอง จะว่าไปแล้ว ก็ไม่ได้เจอพวกเขาซะนานเลยนะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไหมนายกอง เพราะตอนนี้ จริงด้วย จริงด้วย อ้อ แล้วก็มีแขกรับเชิญอีกคนนึงนะที่จะมาร่วมเกมนี้ด้วยนะ โอ้ ลืมทักทายเลย ไงฮอก อะไรกันเนี่ย อ๋อ หวัดดีทุกคน ไม่ได้เจอกันเสียนานเลยนะ แต่ว่าจะว่าไปแล้ว คือ อะไรกันฮอก อย่าลืมนะว่า ฉันไม่ได้ลืมไว้ แต่แค่ไม่ได้ <coughs> โอ้ย ใจเย็นฮอก ไปที่อื่นก็ได้นะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเริ่มเกมกันก่อน อ๋อ จริงด้วย จริงด้วย เอาละ เอาละ จะว่าไปแล้วไงไดแอน เอ้า นายกอง <laughs> หวัดดีทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทุกคนน่าจะคิดถึงพวกเราน่าดูเลยอะนะ จะว่าไปแล้ว จริงด้วยนะ นายกอง ก็คือพวกเราเอง เรามาเริ่มเกมกันเลยไหมนายกอง แหมอุตส่าห์มาแล้วก็ทักทายคนดูสักหน่อยก็ไม่เป็นไรนี่นะ ก็ดีเหมือนกันนะนายกอง <laughs> เอ้า เอาละเอาละไงคิง เออหวัดดีทุกคน รู้สึกว่าวันนี้คิงไม่สบายหรือเปล่านะ นี่นายกอง <coughs> โอ้โอ้ใจเย็นๆ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้ อ๋อจริงด้วยคิงน่าจะไม่สบายแน่เลย <coughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะไดแอน เออนายกองไปที่อื่นก่อนก็ได้นะ โอเค เอาละเอาละ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะ วันนี้เราจะไปหาแขกพิเศษกัน เข้าไปเลยทุกคน คนที่จะแนะนำให้รู้จักนะ เอาละเอาละโอ้มีสมาชิกอีกสองคนที่ยังไม่ได้ทักทายนะเออจริงด้วยอลิซาเบธจัง อ่ะ <laughs> หวัดดีทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะ ฉันอลิซาเบธ ดีใจจริงที่ได้เจอทุกคน แต่ว่าแม้ฉันหายไปนานสินะ ทุกคนน่าจะรอคอยกันแย่เลย เอาล่ะ อันนี้อลิซาเบธ มีอะไรเหรอเมลิโอดัสคุณเมลิโอดัส คือว่าฉันต้องขอตัวก่อนนะคะ วันนี้มีธุระด่วนนะ ทักทายทุกคนไม่ทันแน่ๆเลย โอ้ไม่เป็นไรอลิซาเบธ ขอบคุณคุณเมลิโอดัส คนต่อไป เมอร์ลิน <laughs> สวัสดีทุกคน ไม่ได้เจอกันเสียนานเลยนะ <laughs> จะว่าไปแล้ว แม้นานๆทีจะได้เจอเข้ามานะ เอาละฉันทักทายแค่นี้ดีกว่า เอาเมอร์ลิน ทำไมเธอทักทายแค่นั้นล่ะ ฉันยังมีธุระอีกนะ นายกอง ไม่มีเวลาทักทายมากขนาดนั้นหรอก แต่ก็อยากมาเจอทุกคนอยู่แล้ว ถ้าฉันขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้ค่อยเจอกันคราวหน้า อ้าวซะงั้นโอเค ขอบใจนะเมอร์ลิน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนายกอง <coughs> โอ้ยแย่จังเลยแฮะ วันนี้ ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย อ๋อ แล้วก็สุดท้าย เอสคาโน เอสคาโน โอ้ ระวังหน่อย โอ้โอ้ผมขอโทษครับ นายกอง คือว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ็มหวัดดีทุกๆคน ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงมากๆเลยนะ นายกองครับ คิดว่าเริ่มเลยดีกว่าไหม คือว่าผมแบบว่าตื่นเต้นที่ไม่ได้เจอทุกคนนะ แต่ว่าก็คิดถึงมากๆเลยอะ อ๋อ งั้นเหรอ โอเค ถ้างั้นเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวสู่คนพิเศษ เดี๋ยวผมจะทักทายตอนปิดท้ายแล้วกันนะ เอาละเอาละ เราไปเริ่มเทศกาลเลยดีกว่า วันนี้อยู่กับแขกคนพิเศษที่มาอีกจักรวาลหนึ่งอะนะ แต่เราก็ยังไม่รู้จักกันอยู่ดี เอาละทีนี้มีผม แล้วก็มีนี่คือ ainz ooal gown และนี่ก็คือโคคิวทัส ถ้างั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เรายังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ ก็เธอบอกว่าเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่าฮอก ซึ่งมีระเบียบวินัยผิดกับหน้าตาเลยแฮะ อ๋อ งั้นเหรอ ส่วนนี่หมอนี่น่าจะเป็นสลัมแน่ แต่ว่าข้ามเลยดีกว่านะ นี่เมริโอดัส นายทำหน้าที่แทนฉันอยู่นะ อุ๊ย โทษที โทษที กระต่าย ฉันไม่ได้ตั้งใจอะนะ โอเคครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ นี่มาแล้วนะฮะ จัดไปเลย <laughs> โอ้ โอเคนะฮะ โอ้ เฮือเลย โอเค เราต่อกันเลยนะครับ โอ้ <coughs> ผมอาจจะมีอาการไอสักเล็กน้อยนะ โอเค เจอแน่ เจอแน่แน่ ชนะแฮะ โอ้ ทีเดียวเลย อะ ทีเดียวเลย นี่ ได้เพชรมาด้วย เอาละ เอาละ ทีนี้มาสู้ต่อกันแล้วใช่ไหม มิโมรุอ๋อตัวเอกนะครับมิโมรุนะ ก็คือสลามเนาะในเรื่องที่ผมจะพูดนี่ยังไม่เคยดูนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะ แต่มิโมรุน่าจะเป็นตัวพระเอกในเรื่องนะครับ ตัวพระเอกในเรื่องนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมยังไม่เคยดูก็เลยจะยังไม่รู้อะไรนะ ก็คือมา crossover กับอัศวินเจ็ดบาปได้ไง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ในเกมที่เขาสร้างเนื้อเรื่องมานะ แต่ถ้าเป็นการ์ตูนอนิเมะก็ดีเหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็นการ์ตูนอนิเมะก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอเค ไหนดูซิว่าเราจะได้อะไร โอ้ ได้ของเลยเนี่ย โอเคนะครับ เอาละไหนดูซิว่ามีอะไรอีกไหม อ๋อ ไอเทมไม่พอ รับโบนัสเนี่ย นี่เอา โอ้ย เอาดันใช้ไปแล้ว เรียบร้อย มีการนี่ด้วยนะ ได้ไหม สามเหรอ สาม ทำไมต้องได้สาม เอาไหม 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 สอง อ่ะ โอเค อย่างน้อยก็ได้อ่ะ หนึ่ง โอเค ได้แล้วนะฮะ เอาละ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค ไหนเวลิโอดัส ไหนนายจะแนะนำตัวละครอะไรให้เรา เอาละเอาละ คนที่จะแนะนำให้รู้จักก็คือ ainz ooal gown หรือเรื่อง Overlord ของเรานี่เอง ไอซ์ช่วยทักทายหน่อยได้ไหม ข้ามีนามว่า ainz ooal gown นาสริกแห่งนี้ข้าเป็นผู้ปกครองนะ ไงเอาไปดู โคคิวทัส เดมิเอิร์ชแชนเทีย เซบัส เรียกรวมพลแห่งนาสริกทุกที่ให้ไปที่ชั้น 9 และชั้น 8 ไปที่อารีนาด่วน ข้ามีการประชุมที่นั่นเดี๋ยวนี้ โอ้ ท่าน ว้าว ไอซ์นายเป็นคนที่มีพลังด้านมืดเยอะนะเนี่ย ข้าเป็นผู้ปกป้องนาสริกแห่งนี้แล้วข้าจะกลัวอะไรแล้ว โอ้ พระเจ้า พลังชีวิต พลังโจมตีสินะ
จะว่าไปแล้ว แล้วเด็กคนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ใครเหรอ
หนูตาย เป็นยังไงบ้าง ทำงานโอเคหรือเปล่า
ถามว่าโอเคไหมอะเหรอ ไม่อะ
จริงด้วยสินะ การที่คนไม่ชอบ และถูกบังคับนี่มันลำบากเหมือนกันนะ แต่เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรหรอกนะ เจ้ามีความฝันที่เจ้าอยากจะทำ เจ้าสามารถทำสำเร็จได้ คนที่ดูถูกเจ้าไว้ คำดูถูกเหล่านั้นจะย้อนกลับไปหาพวกมัน เจ้าพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำพวกนี้ เจ้ากล้ามาก กล้ามาก จริงไหมอาเบโด ไงโคคิวทัส หวัดดีครับท่าน ainz เป็นยังไงบ้าง ข้ารอเจ้านานเหลือเกิน ท่านเรียกมาข้าก็ต้องมา แต่ว่าพวกมนุษย์พวกนั้นคิดจะทำอะไรกันแน่ เจ้าพวกมนุษย์สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำพวกนี้ ดูถูกเด็กคนหนึ่งเอาไว้ งานบางงานใช่ ทุกคนเครียดเหมือนกันหมด แต่ไอ้คำดูถูกพวกนี้ มันไม่ควรจะเกิดขึ้น คนที่มีความฝันและตั้งใจที่จะทำมัน มันก็สำเร็จได้ แต่พวกมนุษย์อย่างพวกเจ้าจะไปรู้อะไร โคคิวทัส ข้าวานอะไรให้เจ้าหน่อย มีอะไรเหรอท่าน ainz ข้าพร้อมที่จะรับใช้ท่านเสมอ ถ้าใครมาดูถูกเด็กคนนั้นอีก ฆ่าให้หมด อย่าให้เหลือ เข้าใจไหมโคคิวทัส เข้าใจท่าน ainz รับทราบคำสั่ง
โอ้ จริงจังไปไหมเนี่ยอะท่าน นี่ ainz นายจริงจังไปหรือเปล่า
ถ้าข้าไม่จริงจัง เจ้าพวกนี้จะรู้อะไรไหม
โอ้ my god จริงด้วยสิ <laughs> หวัดดีท่าน ainz
มาแล้วเหรออาเบโด
<laughs> ขออภัยด้วยที่มาช้า แต่ข้าได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้ว สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำพวกนี้ ไม่ได้รู้คุณค่าอะไรหรอก นี่ถ้าเกิดมนุษย์พวกนี้หายไปจะหมดโลกก็ยิ่งดี โลกใบนี้คงสวยงามน่าดู
เจ้าคิดยังไง กับมนุษย์ที่ดูถูกงานอาชีพแบบนี้
คนที่ดูถูก มักจะรับผลไม่ดีออกไป แน่นอน ใครคิดจะทำร้าย พวกข้าจะเอาคืนให้หมด ให้รู้ความเจ็บปวด ทั้งหมดเอง เจ้าไม่ต้องกลัวนะหนูตาย ข้าจะช่วยเจ้า ท่าน ainz จะช่วยเจ้า เจ้าไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นด้วยซ้ำ เจ้ามีความฝันอันยิ่งใหญ่ เจ้าสามารถทำอะไรตามใจชอบของเจ้าได้ ไม่มีใครจะบังคับเจ้าได้ นี่คือชีวิตของพวกเรา ชีวิตของเจ้าเองนะ <laughs> แต่ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ ควรโดนสั่งสอน ความรู้สึก ความเจ็บปวดและความตาย
<laughs> ข้าภูมิใจจริงอาเบโด
ขอบคุณท่าน ainz เจ้าไม่ต้องห่วงนะ พรุ่งนี้ ถ้าเจ้ามีความเครียดแล้วก็ จงระบายมันออกไป ให้พวกมันได้รู้ถึงความน่ากลัว ความโกรธ ความเคียดแค้น จะได้รู้กันไปว่าความน่ากลัวมันเป็นยังไง ถ้าใครอยากให้เจ้าเป็นปีศาจ เจ้าแสดงให้พวกเขาดูได้เลย การพากย์เสียงลงไปในตัวละครและความรู้สึกที่เจ้าอัดอั้นมานานแล้ว พูดไปเลย ไม่ต้องกลัว <laughs> พระเจ้า นี่อะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้ ข้ามาคนสุดท้ายเหรอเนี่ย ได้ยินหมดแล้วนะ <laughs> มนุษย์ชั้นต่ำเหรอ ข้าจะสั่งสอนพวกมันให้หมดเลย ไม่มีใครหนีความโกรธของข้าไปได้ ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกผีปีศาจ ไม่มีใครหนีความโกรธ ความเกลียดชัง และการแก้แค้นจากพวกเราได้หรอก
ไงแชนเทีย
<laughs> ท่าน ainz ของข้า ข้าสงสารเด็กคนนั้นเหลือเกิน เด็กคนนี้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาอยากทำตามความฝันให้ได้ แต่คนไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ดูถูกเอาไว้ ข้าจะเอาความโกรธแค้นของข้า ดูสิว่าใครจะดูถูกได้อีก เด็กคนนี้ไม่ได้ชอบงานแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่ก็เข้าใจ ครอบครัวก็เป็นห่วง แต่เด็กคนนี้ไม่เป็นของตัวเองเลยสินะ ไม่ต้องห่วงนะกระต่าย ฉันจะดูแลเธอเอง ใครที่ทำร้ายเธอ ข้าก็จะเอาคืนเป็นพันเท่า เป็นร้อยเท่าเป็นทวีคูณ ใครที่คิดร้าย มันก็ต้องเจอดีแน่นอน <laughs> ท่าน ainz เรามาเริ่มเกมกันต่อเลยดีไหม การอ่านเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
อย่างนี้เป็นที่ดีเหมือนกันนะอ่ะฉันเชียร์
แน่นอนท่าน ainz
พวกเจ้าจงจำไว้ให้ดี ข้าคือ ainz ooal gown ข้าจะลงโทษพวกเจ้า ทุกคนที่ทำร้ายเพื่อนของข้า จงจำไว้ให้ดี
โอ้โห นี่ แค้นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แล้วเจ้าไม่สงสารเพื่อนของเจ้าสักหน่อยเหรอ
ถามว่าสงสารไหม เราเองก็สงสารอยู่หรอกนะ แต่ว่าพวกเขาหวังดีไม่ได้หวังร้าย
<laughs> แต่คำดูถูกพวกนั้นมันใช้ได้ที่ไหนเหรอ
โอเค ถ้างั้นฉันเอาด้วยก็ได้
<laughs> ใครคิดที่ทำร้ายกระต่ายแล้วก็ พวกมันต้องเจอดีกับฉันแน่ อยากให้เป็นปีศาจเหรอ ก็เป็นได้ เป็นให้ได้ แล้วความกลัว จะให้รู้ ทุกคนบอกว่า เครียด เครียดทำไม ความรู้สึกของคนเราไม่เหมือนกันหรอกนะ อย่าให้ข้าเป็นปีศาจข้าก็เป็นให้เจ้าได้
ตาย มาเริ่มกันต่อเถอะ ก็ดีฮะ มาเริ่มกันต่อดีกว่า โอเคครับ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะฮะ นี่คือการคุยกันมาปกป้องเราเฉยเลยนะฮะ ขอบคุณเมดิโอดัส ขอบคุณไอซ์นะฮะ ขอบคุณอาเบโด ขอบคุณแชนเทีย แล้วก็ขอบคุณโคจิทัสด้วยนะ ที่ออกมาปกป้องนะ ความฝันของเราเนาะ ใช่ โอเคครับ เรามาเริ่มเนื้อเรื่องของ crossover กันต่อนะฮะ ว่ามีอะไรนะฮะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะ ตอนนี้เราอัพเลเวลของตัวละครไปเยอะเหมือนกันนะครับผม นะ อัพไปเยอะมากนะครับ เรามาเริ่มกันต่อเลยนะ คือเรื่องการ์ตูนอนิเมะเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูซิว่ามันสนุกแค่ไหนนะ อ่าฮะ แล้วคือตัวคือยังไงนะ เหมือนกับของเรื่อง Overlord นะฮะ โอเค มาแล้วมาแล้ว นี่ ผมจะพูดอะไรอย่างหนึ่งนะ มหาเจ็ดบาปหรือบาปทั้งเจ็ดที่ ความเชื่อของชาวยุโรปนะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะ มหาเจ็ดบาปเนี่ย มีทั้งโทสะ ริษยา ตักอัตตานะฮะ ตัณหานะครับ แล้วก็จะมีอะไรนะ ความเกลียดค้านนะฮะ เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามหาเจ็ดบาปมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอสักครู่นะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรนะครับ โอเคเราอ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายมหาเจ็ดบาปมีอะไรบ้างนะ เพราะว่าเนาะแล้วแต่ศาสนาเขาก็จะมีความเชื่อกันเนาะ แต่ในเกมเนี่ยมหาเจ็ดบาปนี่คือชัดเจนที่สุดแล้วนะ อัศวินเจ็ดบาปหรือมหาเจ็ดบาปเนี่ยแหละนะครับ โอเค เจ็ดบาปมีอะไรบ้างนะ หนึ่งก็คือโทสะนะครับ สองก็คือความเกลียดค้าน สามก็คือความโลภนะครับ สามคือความโลภ สี่คือความริษยา ห้าคืออัตตานะ หกก็คือตัณหานะครับ เจ็ดก็คือ ตะกะนะครับ ตะกะนะ นี่คือเจ็ดบาปนะครับผม นะ ก็คือมันเหมือนตัวเนาะ คือความเชื่อของชาวโลกเหมือนกับว่าเจ็ดบาปเนี่ย ก็คือเป็นแบบว่าอะไรนะที่มนุษย์ทำเกินไม่ใช่แบบมนุษย์แล้วอะ่ะ คือมันเกินนอกเหนือจากนี้ไปแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะว่าเราจะดำเนินเนื้อเรื่องของ crossover นะครับ แต่เนื้อเรื่องหลักจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเล่นกันเนาะ เพราะว่ามีกิจกรรมมาเยอะแยะให้เล่นมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกๆคน เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย